Hallo ihr Lieben, heute zeige ich euch, wie ich Tiramisu mache. Hallo, heute machen wir Tiramisu. Es ist ein Und hier sind die Zutaten. 4 eigel, 100 Gramm Puderzucker, สองเอสเลเวลรัมห้ากรัมมัสคาโปเน่สองไขไวน2 0องร้อยกรัม e ลเวลบิสกิต e ามถ้วสตาร์คเคอ e ์กาฟแลคาคาวพูลฟ์สำหรรเรามาดูส่วนผสมกันค่ะไข่แดงสีฟองน้ำตาลไอซิ่ง100กรัมเหล้ารัม2ช้อนโต๊ชีสมัสคาโปเน่5 0 0กรัม ไข่ขาว2ฟอง,ฟงเลดี Finger อร์200กรัมกาแฟเข้มข้น3ถ้วยและผงโกโก้สำหรับโรยหน้าค่ะ z u e r s die i g e l b e und d e m Puderzucker cremig schlagen dann rumzufügen und weiter schlagen ก่อนอื่นตีไข่แดงกับน้ำตาลไอซิ่งตีผสมให้เข้ากันดีก่อนแล้วใส่เหล้ารำแล้วตีต่อค่ะที e มัสคาโปเน่หินซูฟูเกนมิตช์เน่เบสินฟอร์ซิชติฟรูรินนิชมิเออร์ชลากินดีมาสเซ่วิทซอนซูฟล s ซิก ใส่มัสคาโปเน่ลงไปใช้ตะกร้อมือตีเอาค่ะขั้นตอนนี้ไม่ปั่นนะคะเพราะว่าจะทำให้เนื้อครีมของเราอะเหลวได้ไอวาสสไตรฟ์สแลกเกนอนอุนท์ดิมาสเซเฮเบนไข่ขาวปั่นต่างหากแล้วนำไปตลบตลบเข้ากับครีม Als nächstes die Löffelbiskuits zurechtschneiden, damit sie in das Glas passen. Ladyfinger, wir sie hai sie in passen Die, die Löffelbiskuits in den Kaffee eintauchen und in das Glas legen. จากนั hm en, ้นก็นำเลดี้ฟิงเกอร์ไปจุ่มในกาแฟแล้วนำมาเรียงในแก้วแล้วทาครีมข้างบนแล้วทำซ้ำอีกรอบค่ะคือทั้งหมดจะมีสองชั้น Den Glasrand glatt streichen und Cremereste wegwischen. Badbar-Gelee reiben und Creme -hä -hä -ka. Mit Kakaopulver bestreuen. Rollen mit เอากระดาษรองใต้แก้วด้วยนะคะจะได้เก็บง่ายหน่อยดีทิรามิสูอุบะนักต์คัลชเตเลนเสร็จแล้วเอาแช่ในตู้เย็นหนึ่งคืนค่ะ Ideal zum Mitnehmen ist auch das Einfüllen in einen Einwegbehälter mit Deckel. Sei Plastik-Pep-Mi-Farb mit Koma, Sam Long do, Herzlichen Dank fürs dabei sein. Ich hoffe, ihr besucht mich bald mal wieder. Servus, so lange. Kopkunti <Klacht>